Infinity Podcast Beyond Business It's Experience. Self Talk to Success พูดกับตัวเองอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ
Infinity Podcast เช้านี้พบกับผมปิงสุภกรนะครับ เช้านี้ก็มีเรื่องของ EQ เนี่ยมาคุยกับทุกท่านนะครับในเช้านี้ เขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยก็จะมีความต้องการนะครับที่จะประสบความสำเร็จนะครับทางด้านตั้งแต่เรียนหนังสือเลยนะครับ ผมก็เชื่อว่า เราเนี่ยก็ตอนเรียนหนังสือก็อยากสำเร็จเนาะอยากสอบได้ที่หนึ่งนะครับ อยาก จะ เป็นอยู่ในห้องคิงอะไรก็ตามนะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือความสำเร็จในการประกอบอาชีพนะครับ แล้วก็ความสำเร็จ ในมิติทุกมิติในชีวิตนะครับ ในยุคสมัยที่ผ่านมาเนี่ยระบบการศึกษาเรื่องพวกนี้นะครับ จะมองว่า คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องเป็นคนเก่งนะครับ แล้วก็คนเก่งในยุคก่อนๆเนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่ตัวชี้วัดที่เรียกว่า IQ นะครับหรือ Intelligence Quotient นะครับ ก็มีหลักสูตรต่างๆ พัฒนาเด็กอย่างมากในเรื่อง IQ นะครับ แล้วก็ทำให้มีคนเก่งเนี่ย มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ สังคมเนี่ย ก็จะค้นพบว่าการที่มี IQ สูงอย่างเดียวเนี่ยทำให้เด็กเนี่ยอาจจะมีความเก่งก็จริงครับ แต่ก็มีความเครียดสูงนะครับ แล้วก็เห็นแก่ตัวมากขึ้นนะครับ มักจะเข้ากับใครไม่ได้ เมื่อไปทำงานก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ แต่ว่าเก่งมากๆ ซึ่งผมก็ ที่ผ่านมาในชีวิตนะครับ ก็จะเห็นเพื่อนๆหลายคนเนี่ยที่เก่งกว่าเรามากๆเนี่ย แต่พอได้มาทำงานนะครับทำธุรกิจเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยสำเร็จนะครับ เพราะว่าตัว EQ เนี่ยสำคัญนะครับ งั้นตัว IQ เนี่ยอาจจะไม่สามารถรับประกันได้นะครับว่าความฉลาดในเรื่องของสติปัญญานะครับ หรือความรู้เพียงอย่างเดียวเนี่ยจะทำให้คนเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะครับ จะมีอีกตัวหนึ่งที่เราพูดถึงเมื่อกี้คือ EQ ซึ่งผมเชื่อว่าเรารู้จัก EQ อยู่แล้วนะครับ คือความฉลาดนะครับทางด้าน อารมณ์นะครับ มันมีผลการศึกษานะครับของ Harvard เนี่ยได้ศึกษาการ ความสำเร็จนะครับ แล้วก็ค้นพบว่า เขาติดตามคน 95 คนนะครับ ซึ่งเป็นวัยกลางคนเนี่ย แล้วก็พบว่านักศึกษาที่จบการศึกษาได้คะแนนดีในระดับสูงเนี่ย ที่มักไม่สำเร็จเนี่ยนะครับ ในด้านการงานด้านความสุขในครอบครัวในชีวิตเนี่ย จะมีคะแนน ต่ำกว่านะครับ หมายความว่าเขาค้นพบว่า 95 คนที่เขาติดตามเนี่ยนะครับมี IQ ที่ต่ำนะครับ ขอโทษครับมี IQ ที่สูงนะครับ แต่มี EQ ที่ต่ำนะครับ จากการศึกษาข้างต้นเนี่ยทำให้ศึกษาเรื่อง EQ แพร่หลายมากขึ้นนะครับ แล้วก็เขาค้นพบตรงนี้จาก 95 คนเนี่ยค้นพบอย่างนี้นะครับว่า IQ เนี่ยจะส่งผลให้เกิดความสำเร็จเนี่ยประมาณ 20% นะครับ แต่ 80% คนสำเร็จบนโลกใบนี้นะครับ มีผลจาก EQ มากกว่า 80% นะครับทำให้วันนี้เนี่ยเราเนี่ยน่าจะเอาเรื่อง EQ มาพูดคุยกันนะครับ เพื่อมาเช็คตัวเองว่าเราเนี่ยนะครับมีความฉลาดทางด้านอารมณ์เป็นเลิศหรือเปล่านะครับ เพราะผมเชื่อว่า เรามาฟังพอดแคสต์ทุกวันนะครับ เรามาทำธุรกิจ Unilever Life เนี่ยก็เพราะว่าเราเนี่ยนะครับต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ก็ต้องมาดูว่าความสำเร็จเนี่ยมันเขาถึงบอกว่า 80% นะครับเกิดจากคนที่มี EQ นะครับหรือความฉลาดทางอารมณ์ที่เป็นเลิศนะครับ วันนี้มี 10 คุณสมบัตินะครับของคนที่มีความฉลาดทางด้านอารมณ์เนี่ยเป็นเลิศมาฝากนะครับ เว็บไซต์ Psychology Today นะครับได้เผยว่าความฉลาดทางด้านอารมณ์ คือความสามารถในการแยกแยะนะครับ แล้วก็จัดการกับอารมณ์ของตนเอง และอารมณ์ของผู้อื่นได้ ตรงนี้เป็นคำเหมือนกับคำนิยามนะครับที่ในเชิงของการศึกษาจิตวิทยาเนี่ยเขาให้ความหมายไว้ว่า EQ หรือความฉลาดด้านอารมณ์เนี่ยมันคือเราเนี่ยต้องจัดการนะครับ แล้วก็แยกแยะ อารมณ์ของตัวเองนะครับ แล้วก็อารมณ์ของผู้อื่นได้นะครับ ซึ่งความสามารถเหล่านี้เนี่ยต้องอาศัยข้อที่1เลยนะครับ คือความสามารถในการรับรู้ทางอารมณ์ครับ หรือบุคคลคนนั้นเนี่ย ต้องสามารถเข้าถึงอารมณ์ของตนเองและผู้อื่นได้นะครับ อย่างนั้นสิ่งสำคัญมากๆ คือวันนี้ เราจะต้องรู้จักอารมณ์ของตัวเองครับนะครับ ไม่ปฏิเสธอารมณ์ของตัวเองเนาะ รับรู้และเข้าใจอารมณ์ของตัวเองให้ได้ว่าเราเป็นยังไงนะครับ อย่างสมมติว่าเราอาจจะโกรธหรือไม่พอใจเนี่ยเราก็ยอมรับมันได้นะครับว่าเราโกรธหรือไม่พอใจนะครับ ข้อที่2ครับความสามารถในการควบคุมอารมณ์ของตนเองนะครับ เช่นการแก้ปัญหาในที่ทำงานนะครับ ในสภาวะที่ต้องเผชิญแรงกดดัน ความเครียดนะครับ เผชิญหน้ากับสิ่งที่เราไม่พอใจนะครับ ก็เรื่องแรกคือรับรู้อารมณ์แล้วใช่ไหมครับ เรื่องที่2คือควบคุมอารมณ์ตัวเอง เช่นรู้ว่ากำลังไม่พอใจนะกำลังโกรธนะ แต่ว่าฝึกที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายครับคือความสามารถในการจัดการกับอารมณ์ของตนเองนะครับ เช่นมีความใจเย็นและสามารถควบคุมสติได้ในเวลาที่อารมณ์เสีย อารมณ์แปรปรวนนะครับ พวกนี้ก็คงต้องอาศัยการฝึกนะครับ เพื่อมี EQ ที่สูงขึ้น แต่ถ้ารู้แล้วว่า EQ มันสำคัญกับเราเนี่ย เราก็จำเป็นต้องฝึกใช่ไหมครับ แรกๆก็อาจจะแน่นอนครับ มันไม่ใช่เรื่องที่แบบทำได้ง่ายๆเนาะ เช่นเราเจอเหตุการณ์ที่เราไม่พอใจเลยอะ ถ้าเราเจอเหตุการณ์ที่พอใจมันง่ายครับ แต่ตอนที่เราเจอเหตุการณ์ที่ไม่พอใจนะครับ ไม่ตรงใจเรา หรือว่าหลายท่านทำงานเนี่ยอาจจะต้องรับ feedback นะครับ รับเรื่องที่แบบ แม่เราก็ไม่อยากฟังเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราควบคุมพวกนี้ได้ดีนะครับ จัดการได้ดีเนี่ย เราก็จะเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ มาดูกันครับว่าแล้ว 10 คุณสมบัติเนี่ยของคนที่มีความฉลาดทางด้านอารมณ์สูงเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ฟังไปก็เช็คตัวเองไปด้วยนะครับ เช็คตัวเองเสร็จนะครับ ไม่ต้องคิดลบนะครับ ไม่ต้องคิดว่าเราไม่มีข้อนี้แย่แล้วนะครับ ฟังแล้วเนี่ยให้เช็คตัวเองนะครับ ถ้าไม่มีก็พัฒนาให้มีมากขึ้นนะครับ ส่วนที่มีอยู่แล้วก็อยากจะให้พัฒนาให้มันสูงยิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็แน่นอนที่สุดเลยนะครับว่า ระหว่างการฝึกที่จะมีอารมณ์ ความฉลาดอารมณ์สูงเนี่ยนะครับ เราคงต้องใช้ สตินะครับ ที่จะดูว่าเรากำลังก้าวหน้านะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่สำคัญที่สุดเลยคือ เราจะต้องไม่เขาเรียกว่าเราจะต้องไม่แบบว่า เข้าข้างตัวเองจนมากเกินไปนะครับ ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูงนะครับ เพราะว่าคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูงเนี่ยเขาจะรู้จักตัวเองเนี่ย ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เป็น แล้วก็รู้ว่าจุดไหนเป็นจุดที่ต้องพัฒนาครับ จุดไหนเป็นจุดที่ยังไม่มีและต้องทำให้มีขึ้นนะครับ ข้อแรกเลยครับ เขาบอกว่าคนที่มีความฉลาดทางด้านอารมณ์สูงเนี่ย จะเป็นคนที่ไม่คลั่งไคล้ความสมบูรณ์แบบนะครับ ผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ คลั่งไคล้ความสมบูรณ์แบบอยู่บ้าง อยู่เยอะนะครับในสมัยก่อน แล้วก็รู้สึกว่าเราฉลาดขึ้นนะครับ เพราะเราเริ่มพัฒนามากขึ้นว่าความสมบูรณ์แบบมันมีจริงหรือเปล่านะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยผมจะเป็นคนที่ ถ้าจะทำอะไรเนี่ยต้องคิดให้แบบโอ้ยจนมันจบก่อนนะครับ แบบสมบูรณ์แล้วคิดจนจบแล้วแล้วก็ไปทำนะครับ แล้วก็หลายครั้งเนี่ยค้นพบว่าไม่ได้ทำสักทีครับ เพราะว่าคลั่งไคล้ความสมบูรณ์แบบครับ ต้องมีทุกอย่างก่อน ต้องโอเคแล้ว ต้องแน่ๆถึงจะทำนะครับ อันนี้เป็นหล่ม เป็นเหมือนกับหล่มนะครับ เหมือนกับ หลุมพรางของคนที่อาจจะคิดเก่งเนาะ หรือว่าเขาเรียกว่าเห็นความสำเร็จเนี่ยต้องสมบูรณ์ก่อนนะครับ ผมก็เป็นคนแบบนั้นนะครับ เมื่อก่อน คือรู้สึกว่า ถ้าทำแล้วไม่ได้แน่ๆเนี่ยไม่ทำ ถ้าทำแล้วต้องได้แน่ๆนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดด้านหนึ่งนะครับ ที่อาจจะหลอกเราเนาะนะครับ คราวนี้การที่เป็นคนที่คลั่งไคล้ความสมบูรณ์แบบเนี่ยหรือ perfectionist เนี่ยครับ มันจะเป็นอุปสรรคต่อการทำงานให้สำเร็จลุล่วงไปนะครับ เพราะว่าลักษณะนิสัยแบบเนี้ยมักประสบปัญหาเช่น ความยุ่งยากกว่าจะได้เริ่มครับ การผลัดวันประกันพรุ่งนะครับ หรือแม้แต่การหาคำตอบในสิ่งที่ไม่จำเป็นนะครับ เราอาจจะหาคำตอบไปล่วงหน้ามากๆว่าถ้าทำแบบนี้มันเป็นแบบนั้นแน่ ถ้าทำแบบนั้นมันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งผมค้นพบว่าพอมาถึงจุดนี้นะครับ เราค้นพบว่า ไม่ใช่เลยครับ บางสิ่งที่เราวางแผนไว้ล่วงหน้ามากๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับ และอาจจะเปลี่ยนเรื่องไปเลยก็ได้ครับนะครับซึ่งตอนที่ผมทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ยผมมักจะคิดว่า เฮ้ยมันมีคนทำเยอะแล้วแน่เลยอ่ะจะไปบอกใครอ่ะถ้าบอกคนเนี่ยเขารู้จักกันหมดแล้วล่ะเนี่ยคิดไปเองครับพอคิดไปเองเสร็จก็ไม่ทำใช่ไหมครับพอไม่ทำก็ยิ่งจริงเลยว่าไม่เห็นมีใครมากับเราเลยเนาะ <laughs> นะครับแต่พอเราออกไปทำเนี่ยนะครับความจริงจะปรากฏว่า โหมีหลายคนไม่รู้จักธุรกิจเราเลยอะแม้ผมทำมา15ปีตอนนี้นะครับ เพิ่งไปทำมาเนี่ยก็ยังมีคนบอกว่าไม่รู้จักเลยอะว่า Unilever ทำธุรกิจแบบนี้ด้วยเห็นไหมครับว่าบางทีเนี่ยเราเนี่ยสมบูรณ์แบบมากเกินไปนะครับ แล้วก็ คนที่มีความฉลาดทางด้านอารมณ์เนี่ยเขาจะหลีกเลี่ยงที่จะเป็นคนคลั่งไคล้ความสมบูรณ์แบบนะครับ เพราะพวกเขารู้ดีว่าไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่างครับ เลือกไปข้างหน้าดีกว่าเดินต่อดีกว่านะครับรอดีกว่ารอให้สิ่งต่างๆเนี่ยพร้อม และเวลาที่ทำผิดพลาดเนี่ยก็เพียงแค่เปิดใจเรียนรู้ครับแล้วก็หาทางปรับปรุงพัฒนาแก้ไขมันนะครับ ข้อที่2ครับ เขารู้วิธีรักษาสมดุลนะครับระหว่างการทำงานและการพักผ่อนนะครับ เพราะว่าการทำงานตลอดเวลาเนี่ยไม่หยุดพักเนี่ย ก็เป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดความเครียดและปัญหาสุขภาพต่างๆตามมานะครับ เพราะเหตุนี้นะครับบุคคลที่มีความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยจึงเข้าใจเป็นอย่างดีว่าเวลาไหนควรเล่นเต็มร้อยนะครับ เวลาไหนควรพักผ่อนเต็มร้อย และเวลาไหนเนี่ยต้องจริงจังกับการทำงานเนี่ยเต็มร้อยครับเราต้องแยกแยะกับตัวเองนะครับว่าวันนี้เนี่ย เราทำงานจนไม่หยุดเกินไปหรือเปล่าครับหรือว่าเราพักผ่อน มากเกินไปหรือเปล่าเช่นกันนะครับ ข้อที่3ครับ พวกเขาจะเป็นพวกที่เปิดใจยอมรับความเปลี่ยนแปลงครับ คือตอนนี้เป็นโลกมันเปลี่ยนแปลงไปมากๆแล้วก็เร็วขึ้นมากๆเลยนะครับจนผมคิดว่าติด speed ติดเทอร์โบเลยล่ะยิ่งช่วงที่เป็นช่วงของโควิดเนี่ยจะเห็นว่าโลกเปลี่ยนแบบ เร็วแบบกระทันหันเลยนะครับแล้วมันปฏิกิริยามันเร่งมากๆนะครับว่าโลกมันเปลี่ยนจริงๆเลยนะครับงั้นคนที่มี EQ ที่ดีเนี่ยนะครับ แทนที่เขาจะกลัวการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เขาก็จะตระหนักว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยล้วนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับอันนี้เป็น self-talk ของคนที่มี EQ ดีมากๆนะครับคือการเปลี่ยนแปลงล้วนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเรา นะครับเราลองพูดกับตัวเองดูตอนนี้รู้สึกว่าความกลัวเราก็จะเริ่มน้อยลงนะครับเพราะรู้ว่าความจริงทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงนี่นะครับ ผมเคยฟังคุณนิ้วกลมนะครับเขาพูดถึงว่า เวลาเรานั่งมองภูเขาเนี่ยนะครับอยู่ไกลๆเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่เปลี่ยนแปลงเลยอะ แต่จริงๆแล้วนะครับถ้าเราใช้กล้องนะครับส่องขยายเข้าไปดูเนี่ยเราจะเห็นใบไม้เนี่ยมันไหวๆนะครับหรือใบไม้บางใบมันร่วงลงมานะครับ มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับโลกใบนี้นะครับแต่เราเนี่ย ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงครับงั้นถ้าเราจะฉลาดทางอารมณ์เนี่ย เราก็แค่ยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับ เพราะว่าการกลัวต่อการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือสิ่งขัดขวางความสำเร็จนะครับดังนั้นนะครับ คนที่มี EQ สูงเนี่ยเขาจึงเลือกที่จะปรับตัวต่อสิ่งต่างๆรอบตัวที่เปลี่ยนแปลงไปครับ และก็มีแผนการรองรับต่อการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเสมอนะครับ ข้อที่4ครับ พวกเขาเนี่ยไม่ไขว้เขวอะไรง่ายๆครับ ก็ถ้าพูดง่ายๆคือมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจต่องานที่อยู่ตรงหน้าเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้นะครับ และ ยากมากนะครับที่จะมีอะไรเนี่ยมาทำพวกเขาเนี่ยไขว้เขวได้นะครับงั้นถ้าเราเนี่ยไขว้เขวกับอะไรมากเกินไปนะครับแสดงว่าต้องเช็คตัวเองแล้วว่าวันนี้เนี่ยเรามี EQ ที่สูงพอหรือเปล่านะครับ ข้อที่5ครับ เขาเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะครับ คนที่มี EQ ดีเนี่ยเขาบอกว่า นักจิตวิทยานะครับชื่อว่าเดเนียลโกแมนนะครับเป็นผู้เขียนหนังสือ The Hidden Driver of Excellence เนี่ย พูดไว้ว่าความเห็นอกเห็นใจนะครับคือ1ใน5องค์ประกอบของความฉลาดทางอารมณ์ครับ ความสามารถในการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนะครับแสดงถึงความเห็นอกเห็นใจต่อคนรอบข้าง และการสละเวลาของตนเองเพื่อจะช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของความฉลาดทางด้านอารมณ์ทั้งสิ้นนะครับ แสดงว่า ถ้าเราเนี่ยมีความสามารถในการที่จะพูดคุยกับผู้อื่นนะครับ แล้วก็เข้าใจผู้อื่นจริงๆว่าเขาเนี่ยรู้สึกแบบไหน เขาเป็นยังไงนะครับ ผมมีความเชื่อเรื่องหนึ่งมากๆนะครับว่าท่านลองเช็คดูก็ได้นะครับมันอาจจะไม่ใช่ความเชื่อนะครับอาจจะเป็นความจริงของชีวิตก็ได้เนาะว่า จริงๆแล้วเนี่ย มนุษย์ทุกคนนะครับมีความรู้สึกนะครับที่ไม่แตกต่างกันหรอกครับมีความกลัว มีความไม่พอใจมีความโกรธมีความรักมีความชอบนะครับ มีความสุขมีความทุกข์นะครับผมว่ามีความรู้สึกเนี่ยคล้ายกันนะครับ ซึ่งในเชิงของจิตวิญญาณเนี่ยเรามีความคล้ายกันอยู่แล้วยิ่งเชิงกายภาพไม่ต้องคิดเลยครับเราคล้ายกันอยู่แล้วนะครับคือมีตา <laughs> มีหูมีจมูกนะครับมีสัมผัสทางร่างกายได้ คราวนี้คนฉลาดทางอารมณ์เนี่ยเขาจะเข้าใจมากๆว่าเราเป็นมนุษย์เหมือนกันเนี่ยงั้นมนุษย์ทุกคนเนี่ยก็มีอารมณ์ที่คล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่า อาจจะมีบางแท่งเนี่ยสูงกว่าบางแท่งเนาะเช่นบางคนอาจจะมีความโกรธมากกว่า ความโลภอะไรเงี้ยพวกนี้นะครับบางคนอาจจะมีความโลภมากกว่าความโกรธนะครับบางคนอาจจะมีความรักนะครับ เป็นแท่งที่สูงมากแล้วก็มีการช่วยเหลือคนอื่นเป็นแท่งที่ต่ำลงมาอะไรพวกนี้นะครับแต่โดยสรุปแล้วเนี่ยเราก็จะมีอารมณ์เนี่ยไปในโซนเดียวกันนะครับซึ่งมีทุกๆคนนะครับถ้าคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยเขาจะเข้าใจว่า เขาเป็นเหมือนเราอะ งั้นเขาก็จะมีความเห็นอกเห็นใจคนรอบข้างนะครับไม่เอาตัวเองเนี่ยไปครอบคนอื่นว่า เขาต้องเป็นอย่างนั้นสิเขาเป็นแบบเราสิมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับผมเองก็เคยเป็นคนแบบนั้นมาก่อนนะครับแล้วพอเราโตขึ้นเราก็ฉลาดมากขึ้นว่า เราเองก็เคยผิดพลาดนะครับเคยคิดผิดนะครับเคยล้มเหลวเคยคิดไม่ถูกมาก่อนนะครับ ก็คงเป็นเหมือนกันนะครับกับคนอื่นนะครับ ข้อที่6ครับ พวกเขารับรู้และเข้าใจข้อดีข้อเสียของตนเองครับ ตรงนี้ผมอยากให้เรา มาเข้าใจตัวเองนะครับว่าเราก็มีข้อดีและข้อเสียครับ การที่ข้อ1เนี่ยเราพูดไปแล้วว่า คนที่ไม่ฉลาดอารมณ์เนี่ยครับก็จะมักจะเป็น perfectionist เนาะก็คือสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยนะครับ มันก็จะนำไปสู่ข้อที่6นั่นแหละครับว่า พอเป็น perfectionist เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยมองเห็นข้อเสียไม่ออกนะครับบางทีไม่กล้ามองข้อเสียด้วยซ้ำไปครับอาจจะมีแต่ไม่กล้ามองนะครับแต่คนมี EQ สูงเนี่ยเขาก็จะกล้าที่จะมองข้อดีครับซึ่งมองข้อดีอ่ะมันไม่ยากหรอกนะครับแต่กล้าที่จะมองข้อเสียของตัวเองต่างหากครับ และคนเหล่านี้เนี่ยก็จะรู้ดีว่าตัวเองเก่งอะไรนะครับมีจุดอ่อนตรงไหน พวกเขาไม่เพียงยอมรับข้อดีข้อด้อยของตัวเองเท่านั้นนะครับแต่นำข้อดีข้อด้อยเนี่ยมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีอีกด้วยนะครับงั้นวันนี้เราลองมาลิสต์กันดูว่าเรามีข้อดีอะไรนะครับมีข้อเสียตรงไหนนะครับและมองข้อดีเนี่ยเป็นทุนที่ดีครับมองข้อเสียเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องปรับนะครับแล้วก็มาพัฒนานะครับให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ข้อที่7นะครับพวกเขาเนี่ยรู้จักที่จะสร้างแรงจูงใจให้กับตัวเองนะครับหรือว่า self motivate นั่นเองที่เราคุยกันเสมอนะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยเขาเชื่อว่าทุกคนเนี่ยแล้วผมก็เชื่ออย่างนั้นนะครับว่าทุกคนเนี่ยมีความมุ่งมั่นนะครับที่จะ บรรลุเป้าหมายของตัวเองนะครับ แล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยเราก็มีความฝันเนี่ยมากกว่าตอนที่เราอายุมากขึ้นนะครับ งั้นคนที่มีความฉลาดทาง EQ สูงๆเนี่ยเขาก็จะใช้จิตวิญญาณแบบเด็กนี่แหละครับก็คือรู้ว่าความฝันเนี่ยยังมีเยอะอยู่นะครับเหมือนเดิม แล้วก็ความมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ยความกระตือรือร้นเนี่ยก็ยังมากเหมือนเดิมนะครับ และนี่ก็เป็นหนึ่งในคุณสมบัตินะครับของคนที่มีความฉลาดทางด้านอารมณ์นะครับ ข้อที่8ครับพวกเขาไม่คร่ำครวญอยู่กับอดีตนะครับ คนที่มีความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยมักจะไม่มีเวลาหวนนึกถึงอดีตที่ผ่านมาครับพวกเขาจะง่วนอยู่กับปัจจุบันนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ครับนะครับโดยไม่ยอมปล่อยให้ความผิดพลาดในอดีตเนี่ยมาเกินกินตัวเอง รวมถึงไม่แบกรับความขุ่นข้องใจต่างๆเนี่ยเพราะเป็นสิ่งที่จะเพิ่มทั้งความเครียดและขัดขวางความก้าวหน้าของชีวิตนะครับ พูดตรงนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าอดีตไม่สำคัญนะครับ แต่ว่าอดีตเนี่ยเอามาเรียนรู้และพัฒนาได้ครับแต่เขาจะไม่เอาอดีตเนี่ยมาทับถมตัวเองนะครับว่าฉันทำพลาดตรงนั้นฉันไม่ดีตรงนี้แต่พวกเขาจะเอาอดีตเนี่ยมาเรียนรู้นะครับแล้วก็พัฒนาเพื่อให้วันนี้และพรุ่งนี้ดีขึ้นนะครับ ข้อที่9ครับพวกเขารู้จักสร้างขอบเขตให้ตัวเองนะครับหมายความว่า เขาก็มีมารยาทนะครับถ่อมตน เห็นอกเห็นใจคนอื่นนะครับแต่ว่าพวกเขาก็รู้ขอบเขตของตัวเองนะครับว่า เมื่อไหร่ต้องกล่าวคำปฏิเสธนะครับ เมื่อไหร่ต้องแสดงจุดยืนครับ เมื่อไหร่ต้องแสดงสิ่งที่เราเนี่ยเป็นตัวของเราเองนะครับ โดยแสดงออกเนี่ยโดยความน่ารักนะครับ แล้วก็แสดงออกด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนและมีมารยาทนะครับ ซึ่งก็ช่วยให้พวกเขาเนี่ย ห่างไกลจากความเครียดนะครับ แล้วก็ความรับผิดชอบที่มากเกินพอดีนั่นเองนะครับ ข้อที่ 10 เป็นข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เราก็ปลูกฝังและคุยกันมาเสมอนะครับ คือพวกเขามักจะคิดถึงแต่เรื่องดีๆ พูดแต่เรื่องดีๆนะครับ คนที่มีความฉลาดทางด้านอารมณ์เนี่ยมักจะทุ่มเทเวลาและแรงกายแรงใจนะครับ ให้กับการแก้ไขปัญหาที่ถาโถมเข้ามานะครับ มากกว่าที่จะทุ่มเทเวลาเนี่ยไปเหนื่อยกับปัญหานะครับมัวแต่คิดเรื่องแย่ๆ คิดเรื่องที่ไม่ดีที่เจออยู่ทุกวันนี้นะครับ พวกเขาเลือกที่จะมองเรื่องราวดีๆให้เจอนะครับ ในเรื่องที่เขาเจอนะครับ รวมไปถึงสามารถที่จะควบคุมมันได้ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ พวกเขาเนี่ย มักจะคบกับคนที่ชอบคิดบวก และเลี่ยงที่อยู่คนคิดลบนะครับ ใน10 ข้อนี้เนี่ยผมคิดว่าวันนี้เรามาเช็คตัวเองนะครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองเนี่ยให้เป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์นะครับ หรือว่า EQ ได้สูงนะครับ และเมื่อเรามี EQ ที่สูงขึ้นนะครับ ความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลเราแล้วนะครับ Self Talk นะครับที่อยากให้พูดกับตัวเองในเช้านี้นะครับ สัมผัสหัวใจอันแสนวิเศษนะครับ และมีพลังของเรา และพูดกับตัวเองว่า ฉันมีความฉลาดทางด้านอารมณ์เป็นเลิศ อีกครั้งนะครับ ฉันมีความฉลาดทางด้านอารมณ์เป็นเลิศ ฟังเรื่องดีๆ พูดเรื่องดีๆตั้งแต่เช้า ชีวิตดีตลอดวัน พบกับ Self Talk to Success พูดกับตัวเองอย่างไรให้ประสบความสำเร็จในครั้งต่อไป สวัสดีครับ